สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงป่ากุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ ต่อไปนะคะก็ใส่พริกแกงป่าลงไปนะคะ ใช้เป็นพริกแกงป่าเมืองกาญนะคะ จะเผ็ด ถึงเครื่องเลยนะคะ พอผัดพริกแกงหอมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ผงนัวสักหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปสักหน่อยนะคะ ให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ น้ำแกงของเราเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่มะเขือลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ถั่วฝักยาวกับพริกลูกโดดลงไปค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่กะหล่ำดอกลงไปนะคะ วันนี้เราไม่มีข้าวโพดนะคะ เราจะใส่เป็นกะหล่ำดอกแทนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ผักสุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่กระชายลงไปค่ะ ตามด้วยพริกไทยอ่อนนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้กุ้งสุกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ใบกะเพราลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ ต่อไป เราก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเมนูแกงป่ากุ้งของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ